การสร้างแอนิเมชัน movie ง่ายๆกับ animaker dot com สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสร้าง Animation Movie นะครับ ที่เป็น GIF Animation นะครับใน animaker dot com นะครับ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์แล้ว ให้เราเลือก create GIF Animation นะครับ จะมีเทมเพลตให้เราเลือกมากมายนะครับ ตั้งแต่ Video Ad Cartoon ทู ดี Social Media นะครับ อาจจะเป็น Intro Outro Presentation นะครับ อะไรต่างๆ เหล่านี้ให้เยอะแยะไปหมด นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเลือกทำในวันนี้ก็คือ Social Media นะครับ ให้เราคลิกที่ Social Media คลิกที่ Create a Blank Project นะครับ เราจะไม่ใช้เทมเพลตของใครทั้งนั้นนะครับ เลือก Square Video นะครับ จากนั้นรอสักครู่ หน้าตาของการสร้างงานนะครับ ก็จะมีด้านซ้ายก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพื้นที่ในการทำงานนะครับ เครื่องมือต่างๆ ด้านซ้ายก็จะมี Character นะครับ ซึ่งก็ เราสามารถเลือก Character ได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ นำ Character ที่เราได้ Create ไว้แล้วจากคลิปที่แล้ว นำมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ Character บางตัวนะครับ ก็จะต้องอัปเกรดนะครับ ก็หมายความว่าต้องซื้อเพิ่มนะครับ ต้องจ่ายเงินเพิ่มนั่นเอง เราก็ไม่ต้องนะครับ เราใช้ตัวที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ คลิก Character มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วมาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นไทม์ไลน์นะครับ ด้านที่ติดกับ Character ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในการปรับแต่ง Character เช่น Action นะครับ การเพิ่ม Action นะครับ การบันทึกเสียงนะครับ Voice Over นะครับ แล้วก็ Smart Move นะครับ เส้นทางการเคลื่อนที่นะครับ Change Color นะครับ Swap นะครับ Setting Flip นะครับ Delete อะไรพวกนี้นะครับเรามาดู Flip กันก่อนนะครับ Flip คือการหมุนกลับรูปภาพนะครับ Color ก็จะเป็นการปรับสีต่างๆครับ เช่น สีผิว ดวงตา นะครับ เสื้อผ้าหน้าผม อะไรประมาณนี้นะครับ เช่น เราต้องการ skin tone เป็น สีที่เราอยากเปลี่ยนนะครับ เช่น น้ำตาล เหลือง ขาว อะไรก็ว่าไปนะครับ สีผม จะผมดำ ผมน้ำตาลนะครับ เมื่อเราเลือก การปรับแต่งสีได้แล้วนะครับ เราก็จะมา ทำการ ปฏิบัติการสร้าง Movie Animation กันเลยนะครับ อตอนนี้เราจะมาดูที่ character ของเรานะครับ เครื่องมือที่ใช้ ในการสร้างงาน Movie นะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับเป็น Animation Timeline นะครับ Video Timeline Camera Timeline นะครับ ซึ่ง Timeline จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ นะครับ จะใช้ในการปรับ ค่าเวลานะครับ ของการแสดงของ Character เช่นสมมุติเราจะทำการเคลื่อน ให้ตัว Character เนี่ยเดินเข้ามาจากกรอบนอกนอกกรอบด้านซ้ายนะครับ ให้เราขยับตัว Character ออกไปก่อน เสร็จแล้วให้เราไปที่ Action นะครับ ให้เลือก Action เป็นการเดินเข้ามา เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราทำการเพิ่ม Action เช่น เมื่อเดินเข้ามาแล้วจะให้เปลี่ยนเป็นท่าไหนนะครับ เราลองจินตนาการนะครับ แล้วก็ลองเลือกท่าทางดู เช่น เดินเข้ามาแล้วจะให้ ทักทายก่อนไหมนะครับ เราก็ลองเลือกดูว่า Action ไหนนะครับที่ เป็นการทักทายได้บ้าง นะครับ อ่าจะเป็น saying hi นะครับ เลือก character มาแล้วกดถูกที่ตรงกลางแล้ว เลื่อน character action ตัวที่สองเนี่ยเลื่อนมาทางขวาเพื่อที่จะเป็นการ movement ของ character นะครับ เสร็จแล้วกด apply สีเขียว นะครับอลองดูนะครับ กด apply สีเขียว แล้ว character ถ้าเราต้องการเพิ่มอีกนะครับ ก็ให้เรากดบวกไปที่ตัว character ได้อีก ทีนี้เรามาดูที่ timeline จะเห็นว่า ตอนนี้มี character ขึ้นมาสอง character ก็คือ ตัวเดินกับตัว say hi นะครับ เราลองมาดู preview ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่า เดินเข้ามาปุ๊บ say hi ทีนี้พอ say hi เสร็จแล้ว เราจะทำยังไง นะครับ say hi เสร็จแล้วเราอาจจะเปลี่ยน action เป็นตัวอื่นนะครับ ในกรอบของ action นะครับ มันจะมี apply smooth motion นะครับ ตัวนี้ให้เราคลิกเอาไว้ เพื่อที่จะให้การ movement หรือการเคลื่อนที่เนี่ย มันดู smooth มากขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะลองมาเลือก action เพิ่มเติมนะครับ การเปลี่ยน expression นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดสีหน้าได้นะครับ เช่น โกรธหงุดหงิด ยิ้มแย้มแจ่มใส ตกอยู่ใน in love มีความรักอะไรก็ว่าไปนะครับ อลองเปลี่ยนสีหน้าดูได้นะครับใน expression เสร็จแล้วกลับมาดูที่ action เหมือนเดิม เราจะใส่ action ที่สาม นะครับ เมื่อเดินเข้ามาแล้ว say hi เรียบร้อย จากนั้น เราจะให้ character ของเราเนี่ย มีการนำเสนอ อ่า เช่นมีการนำเสนอนะครับ มีการแบมือนิดหน่อย เราก็จะปรากฏไทม์ไลน์นะครับ มี action อยู่ สาม action นะครับ อ่า กดถูกและกด apply นะครับ เมื่อ action สมบูรณ์แล้ว เราเลือกแล้วก็กด apply ไป ทีนี้ action ก็จะไปปรากฏที่ ไทม์ไลน์นะครับ เป็นสาม action ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เป็นบล็อกบล็อกบล็อกเข้ากันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะปรับ ช่วงความยาวของ action ใด action หนึ่ง เช่น อาจจะ โบกมือ สักพักหนึ่งแล้วก็ นำเสนอนะครับ หรือให้เดินนาน แล้วก็มา say hi นะตรงไหนที่เราต้องการให้มันนานนะครับ เราก็ขยับออกมานะครับ จะเห็นว่าไทม์ไลน์เนี่ยเราปรับ ความนานหรือช่วงเวลาได้นะครับ อลองปรับดูนะครับ แล้วลอง preview ดูนะครับ โดยการกด play ที่ซีนหนึ่ง เราจะเห็นช่วงเวลาที่เราปรับแล้วนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่น เดินตอนนี้เรากำลังปรับ ปรับเวลาใหม่นะครับ ให้ say hi อาจจะ อยู่นานสักพักหนึ่ง เดินเข้ามา say hi อาจจะนานหน่อยเห็นไหมครับ แล้วก็นำเสนอ นะครับ จะนานแค่ไหนนะครับ เราก็ดูที่วินาทีนะครับ มันจะมีวินาทีบอกที่เส้นไทม์ไลน์นั่นเอง เมื่อเราปรับเวลาได้แล้วนะครับ เราก็จะปรับแต่งอย่างอื่น เช่น สีหน้า ท่าทาง เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ก็ย่อมได้ครับ โดยการคลิกที่ character แล้วไปคลิกที่ตัวดินสอนะครับ มันก็จะเป็นการปรับ อาจจะอาจจะเปลี่ยน character เปลี่ยนสีหน้าท่าทางนะครับ ได้ เราลองปรับดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ อ้าวเมื่อได้แล้วเราก็กดถูกนะครับ กดถูก กดถูกเมื่อเราปรับแต่งเรียบร้อย apply นะครับ apply ทีนี้ เรามาดูเราจะใส่อะไรอีก นะครับ เช่นเราจะใส่ background ครับ background คือพื้นหลังนะครับ พื้นหลังก็จะมีตัวฟรีกับตัวอัปเกรดเช่นเดียวกัน มันก็จะมีทั้งเป็นสีพื้น เป็นลายกราฟิก เป็นวิวนะครับ เยอะแยะนะครับ เราลองเลือกดูได้ ทีนี้เราจะเลือกเป็นพื้นสีเดียวแล้วกัน พื้นสีแบบ gradient นะครับ แบบไล่เฉด ลองเลือกดูสักพื้นหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิก แล้วมันก็จะเติมให้เลยนะครับ เติมให้แบบนี้เลย จริงๆเราสามารถจัด layer ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นเบื้องต้นไปก่อน ต่อไปเป็นการเลือกเพลงนะครับ เพลงก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ลองฟังดูก่อนก็ได้แล้วค่อยเลือก นะครับ ในเครื่องมือ Music นะครับ หลังจากเลือกเพลงแล้ว ลองใส่เอฟเฟกต์ดูสิครับว่าเราชอบเอฟเฟกต์แบบไหน เอฟเฟกต์ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีทั้งฟรีและทั้งไม่ฟรีนะครับ ลองเลือกเอฟเฟกต์ใส่หนึ่งอย่างนะครับ ต่อไปเป็นการใส่ ตัวอักษรนะครับ ก็จะมีแบบให้เราเลือกหรือเราจะเลือกเป็น add heading ก็ได้นะครับ heading ก็คือตัวพาดหัว ตัวใหญ่หัวข้อนั่นเองครับ นะครับอ่า เราก็จินตนาการครับว่าเดินเข้ามาแล้ว ทักทายทักทายเราจะพูดว่าอะไร เช่น hi นะครับ พูดว่า hi ก็ได้ เราก็พิมพ์ลงไป ทีนี้ตัวอักษรนะครับ พอพิมพ์เข้าไปแล้วมันจะมีอ่ามันจะมี ตัว T ขึ้นมาที่ไทม์ไลน์แสดงว่าตัว T ก็คือ ตัวอักษรนั่นเอง การขยับไทม์ไลน์ครับคือการปรากฏ ทำให้สิ่งปรากฏขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เวลาที่เท่าไหร่ ถ้าเลื่อนไปสุดซ้ายมือสุดก็จะทำให้ สิ่งที่เราต้องการให้ปรากฏเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เช่น background ควรจะขึ้นมาตั้งแต่แรกถูกไหมครับ เราก็ปรับไปที่ซ้ายสุด ส่วน Hi เนี่ยเราก็ต้องดูว่า character เราเนี่ย มันมีการทักทายอยู่ที่เวลาเท่าไหร่นะครับอ่า ทักทายอยู่ที่เวลาหนึ่งวิกว่าๆนะครับ เราก็ต้องเลื่อน ไทม์ไลน์ของ character เนี่ยออกมา ซึ่งเลื่อนออกมาแล้ว เราจะปรับขนาดฟอนต์หรือเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดก็ได้นะ มันจะมีเครื่องมืออยู่ทางขวามือ อ่าเมื่อได้คำทักทายแล้ว ต่อไปนะครับ ทักทายเสร็จแล้วก็จะมีการนำก็จะมีการนำเสนอนะครับ นำเสนออะไรล่ะ อาจจะเป็นสโลแกนก็ได้นะครับ อันนี้ง่ายๆ เป็นสโลแกนสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการ ฉีดวัคซีนโควิดก็ได้นะครับอ ลองคิดดูนะครับ อาจจะเป็นสโลแกนอื่นก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปให้มันเป็นสีสันในการนำเสนอ ร่วมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้ว ต่อด้วย อะไรดีครับ นะครับ ต่อด้วยไปฉีดวัคซีนกันนะจ๊ะอ่า ร่วมสร้างภูมิคุ้มกันไปฉีดวัคซีนกันนะจ๊ะ โอเคนะครับ แล้วก็ลองปรับ position ปรับตำแหน่ง ปรับฟอนต์ ปรับขนาด นะครับ ได้เลยนะครับ ดูว่ามันไม่ไปทับกับตัวการ์ตูนหรือ character ของเราแค่นั้นพอ นะครับ แล้วก็กำหนดเวลาให้ถูกต้องว่า character เราพูดตอนไหนเวลาเท่าไหร่นะครับ ตัวหนังสือก็จะขึ้นมา ในเวลาที่ตรงกันนะครับ matching กันพอดี นะครับ อ่า ทีนี้ตัว hide เนี่ย มันจะต้องไม่นำเสนอไปจนสุดไทม์ไลน์ถูกไหมครับ แล้วก็ปรับขนาดว่า ย่อไทม์ไลน์เข้ามา ส่วนสโลแกนเนี่ย เราก็อาจจะให้อยู่สัก วินาทีที่ แปด ก็ได้นะครับ อ่าลองมาดูกันว่า มันจะหายไปไหมนะครับ Say hi หายหาย แล้วก็ร่วมสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว เราลองมา Publish นะครับ หรือดาวน์โหลด เป็นไฟล์ GIF กันดีกว่า มันจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ คือไฟล์วิดีโอได้เป็น เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ GIF ไฟล์ครับ ได้เป็นไฟล์ Animation ซึ่งเราสามารถ Publish เป็นโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับ ผ่าน YouTube Facebook Twitter ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะลองมา Publish เป็น GIF วิดีโอดูก่อน สิ่งที่เราได้นะครับคือ GIF ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เท่านั้น ก็ปรับขนาดอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ปรับได้แต่ต้อง อัปเกรดนะครับ อัปเกรดอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็รอในการ Rendering สักครู่หนึ่งนะครับ อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้าตา Manage Export นะครับ จะมี Status ให้เรา downloading ได้แล้ว นะครับ การดาวน์โหลดเริ่มขึ้นแล้วก็ได้เป็นไฟล์ GIF Animation นะครับ เอาไปใช้งานได้ แต่ก็จะติดโลโก้ของเว็บไซต์ไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ติดโลโก้ก็ อัปเกรดอีกแล้วครับ อ่านี่คือตัวอย่าง GIF วิดีโอที่เราได้นะครับ อ่าทีนี้ต่อไปเราจะไปลอง Publish เป็น เอ่อ เอ็ม พี โฟร์ กันบ้าง นะครับ เราก็กลับไปสู่โปรเจกต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลอง Publish ทีนี้จาก GIF ที่ผ่านมาแล้ว เราเลือกเป็น วิดีโอไฟล์นะครับ เอ็ม พี โฟร์ กันดูบ้าง นะครับ เราจะได้ความละเอียดที่ เอช ดี หกร้อย เอช ดี หกร้อย พี เท่านั้นนะครับ อ่าได้แล้วนะครับวิดีโอลอง play ดูก็ได้นะครับหรือแชร์ก็ได้นะครับหรือดาวน์โหลด ก็ได้นะครับเป็นนั้นว่า เราก็ได้ทำคลิป Animation Movie แบบง่ายๆด้วย Animaker สำเร็จไปหนึ่งคลิปแล้วครับ ติดตามคลิปต่อไปในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ